หอกกบ
เออกับหัวกบมันละ
ดิน
เป็นหัวอึ้งหรอก
ว่านปลาบ่ได้ต้มไก่แทน
ว่านปลาบ่ได้ ต้มไก่แทน
<laughs>
<laughs> มันต้องมีแผนหนึ่งแผนสอง
ว่านปลาอะไรต้มไก่แทนมาปลาต้มตายมัน โอ้ย มันก็
ต้มสมต้มขมต้มใส่อ่อน
จ้ะก็เจ็บเลย
อืม ต้มขมต้มใส่อ่อนต้มเครื่องไหนครับผม
อยู่เมื่อจานดอนสุดยอดเลยหมดละ
ครับผม
ไปได้ จับปะ
โอ้เป็นเตาไปถิ่มแล้ว
จับโอ้ยโอเคเลย
อืม อืม เป็นเตาไปถิ่มแล้วก่อน
พอขายขายของตลาดนัด อยู่เมื่อปะละ
หนูหวานซ้ำไปเทถิ่ม
นะ
หนูหวานซ้ำไปเทถิ่มลาบเป็ดลาบไก่
ขายดีป่ะ
ขายดีจนเบิดเนี่ยแหละ
ขายดีแล้ว